อาตมาก็จะได้ พูดคุยเล่น ปรารภธรรม สนทนาธรรมกับโยมแม่ พี่น้องที่มา ร่วมกันประพฤติปฏิบัติรอเวลา เอากำไรชีวิตเนาะ เวลาของเราก็ เหลือไม่มากแล้ววันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว วันนี้เป็นวันสุดท้าย ของงานปฏิบัติยี่สิบเจ็ดพวกนี้ก็ กำลังจะไงอำลาพาจาก <coughs> อากาศกำลัง เย็นสบายพอดี อากาศดี จิตใจก็พลอยสบายไปด้วย อากาศร้อนจิตใจก็พลอยที่จะร้อนไปด้วยบางครั้ง นะแต่ว่าอากาศนี้ก็ทำให้ใจสบายทำให้กายสบาย นะเรามาร่วมกันได้มาสั่งสมบุญ นะขอโมทนาพี่น้องญาติธรรมที่มาตั้งแต่วันแรก อาตมาดีใจ ที่มาตั้งแต่วันแรกเรามี ศรัทธาแล้ว ตัดบ่วงตัดภาระได้ ตั้งเจ็ดวันนี่ไม่ใช่ธรรมดาได้ถ้าใครมาได้อาตมาว่าบุญหลาย มีคือกันแต่ว่าก็ตัดชั่วครั้งชั่วคราวนะ บ่วงก็มีคือกัน ห่วงก็มีแต่ว่าก็ตัด ชั่วครั้งชั่วคราว ฝึกตัดนะไม่ใช่ว่าไม่มีแต่ว่าพยายามที่จะฝึก ตัด เราไม่อยู่เขาก็อยู่ได้ ใช่ไหมโยมพ่อโยมแม่ เราไม่อยู่เขาก็อยู่ได้ลูกสามีภรรยา คันกูตายเนี่ยสูสิอยู่ได้บ่อย่าไปเว้าเด้อ เขาอยู่ได้คือเก่า คันบ่มีกูนี่สูสิรู้สึกว่า เขาก็อยู่ได้เหมือนเดิมไม่ต้องห่วงเขาก็มีกรรมมีเวร นะพวกเรา ขอให้ได้ว่าเออ ตัวใครตัวมันถึงเวลา จะรักจะ ห่วงกันขนาดไหนวันหนึ่ง ก็จะต้องตาย แล้วพวกเราจะต้องมาทำความเข้าใจ เป็นเป็นสิ่งที่พวกเราต้องมา เรียนรู้จริงๆในชีวิตหนึ่ง ชีวิตนี้มัน เหมือนแขกมารับเชิญนะพวกเรามันชั่วคราว เขามาให้เรามาสร้างบุญสร้างบารมี ให้มาเรียนรู้ความจริงให้ได้ ใครสอบผ่านคนนั้นก็พ้นทุกข์ได้ สอบตกก็ยังว่าท่านได้พ้นทุกข์ อย่างน้อยๆก็เลื่อนชั้น ให้มันได้เป็นอริยบุคคล เป็นพระโสดาบัน จากปุถุชนเลื่อนชั้นให้มันได้ เกตวันนี่เป็นแต่ใดอยู่บ่ยมเม เป็นจะได้โสดาบันบ่ เป็นจะได้เป็นจะได้ผู้มีดวงตาเห็นธรรมไหมเจ็ดวันเนี่ยรับประกันว่าสิได้ ได้ก็สิได้เมื่อนี้ละเนาะ ขอนมาแล้ว เมื่อนี้ละสิปล่อยว่างให้มันเบิด แนวยังก็บ่เอาไปนำอยู่นี่ ปล่อยว่างเบิด บ่แม่นปล่อยถิ่มนี่เนาะ สิเมื่อก็เก็บให้มันเบิดได้อันใดก็ได้อย่ามาจงไว้ เสียสันในกางเกงลิง ปล่อยถิ่มโมยโนปล่อยว่างก็บ่เอาหยังจักอย่างละ บรรลุธรรมแล้ว เอาแม่เนาะอืมไอ้นะพูดหยอกเฉยๆหรอก นะ มีอะไร ที่เราเอามาก็เก็บทำความสะอาด ญาติโยมบางคนก็เป็นจิตอาสาโอ้ยตอนเช้าปัดกวาด ถนนหนทางปัดกวาดศาลาอนุโมทนาบุญ อืม บุญในหลายโยมแม่ญาติโยม พวกเราสั่งสมบุญ คนเล็กคนละน้อยนั่นแหละเป็นบุญ นะ ขอให้ทำด้วยใจ ห้าบาทสิบบาทเนี่ยให้ทำด้วยใจให้มันออกจากใจ ถ้าเอาจากใจแล้วบุญจะมากเอง พระพุทธเจ้าว่ายังไงเมื่อจิตใจเลื่อมใสแล้วทักษิณาทานชื่อว่าน้อยย่อมไม่มี สำคัญอยู่ที่ใจยังว่าโอ้อย่าว่าผู้ขาบ่มีเงินหลายเด้อบ่ได้ ให้ทานน้ำพลหลายให้ยายได้คิด พระพุทธเจ้าว่าเมื่อ มีความเลื่อมใสแล้วทักษิณาทานชื่อว่าน้อยย่อมไม่มีมันหลายขันใจเขามัน เลื่อมใสศรัทธาแล้วของหน่อยๆก็เป็นของหลาย ของหลายๆอาจจะเป็นของหน่อยๆก็ได้กันว่ามีเลื่อมใสศรัทธา สักแต่ว่าให้ให้บ่ได้ ที่ให้เอานาให้เอาชื่อเสียงให้บ่ บ่ได้ศรัทธาอีหลีบางทีอาจจะได้บุญไม่มากนะ ดังนั้นพวกเรามีเท่าไหร่ ที่เราจะทำได้ทำ เป็นบุญของพวกเรา เป็นบุญเป็นบารมี เป็นวาสนาของพวกเรา คนมีบุญจึงได้ทำบุญคนทำบุญคือคนมีบุญ นะพวกเรามีบุญทุกคน นะ ได้ทำบุญทุกวันนะ ได้มาให้ทานได้ได้รักษาศีลได้ได้ภาวนาได้เนี่ยโอ้ยธรรมาว่า พวกเรามีบุญ วันนี้พี่น้องก็คงจะมาทำบุญเป็นประจำทุกวันหลายหมู่หลายคณะ วันสุดท้ายด้วย นะ นี่คือเป็นบุญที่ ที่สงบ ที่ เห็นแล้วมันเกิดความรู้สึกอิ่มใจนะครับเพราะ เห็นพ่อขาวแม่ขาวเห็นครูแม่ครูบาอาจารย์ เจริญสติเจริญสมาธิภาวนาสวดมนต์ฟังธรรม หายากสิ่งเหล่านี้ หาไม่ได้ง่ายๆกว่าคนที่มีจิตใจที่เป็นบุญจะมารวมตัวกัน มาปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆถ้าความ พร้อมไม่พอศรัทธาไม่พอ กำลังศรัทธาไม่พอ กำลังทรัพย์ไม่พอเนี่ยก็มาไม่ได้ อันนี้พวกเรามีความพร้อมเนี่ยทั้งกำลังทรัพย์ทั้งกำลังศรัทธา กำลังปัญญา เชื่อเชื่อมั่นในการกระทำที่เราทำอยู่ตรงนี้ไม่สูญเปล่า ใครจะรู้ไม่รู้ใครจะเห็นไม่เห็นเรารู้เองเราว่ารู้ว่าบุญที่มันเกิดขึ้น ที่ได้มาปฏิบัติแล้วมันเห็นคุณค่า เอาใจของเราเนี่ยเป็นเครื่องวัด วัดบุญ บุญ บุญเป็นตัวจังไหนโยมเม ตัวบุญนั่นหัวดำก้นกลาง ตัวบาปนั่นหัวล้านห่มเหลืองว่าคนหัวล้านว่า นะ ให้เราได้รู้บุญ นะ บุญบุญอยู่อยู่ตรงไหนบุญ บุญคืออะไร ทำบุญ เพื่ออะไรทำไมจึงต้องทำบุญ ทำบุญทำไมอย่างเงี้ย อะไรทำไมเพื่ออะไรโดยวิธีใด นะถ้าเราได้ถามตนเองอยู่บ่อยๆจะได้รู้ได้ความรู้ได้ปัญญา หลวงพ่อใหญ่สมภพท่านบอกว่าถ้าเราจะทำอะไรก็ตาม ให้ถาม กับตนเองอยู่อย่างนี้ว่าอะไรทำไมเพื่ออะไรโดยวิธีใด เรามาปฏิบัติธรรม ทำไมทำไมถึงว่ามาปฏิบัติธรรม ปฏิบัติธรรมเพื่ออะไรโดยวิธีอะไรอย่างเงี้ย เราจะได้รู้คำตอบชีวิตนี้เกิดมาทำไม ทำไมถึงเกิดมาเกิดมาเพื่ออะไร จะได้คำตอบถ้าเราถามตนเองบ่อยๆ ถ้าเราไม่ได้ถามมันก็จะ มันก็จะหลงจะยึดติดจะยึดมั่นถือมั่นง่ายจะหลงได้หลงหลงเบิดสุแนว หลงลูกแน่หลงเมียแน่หลงผัวแน่หลงไห้หลงหน้าหลงทรัพย์สมบัติ หลงสารพัด ยึดมั่นถือมั่น จนลืมว่าชีวิตนี้ไม่มีอะไรเป็นแก่นสารสาระอะไรแน่นอน เกิดขึ้นแล้วก็จะ แก่เจ็บตายไป นะ ไม่ว่าใครในโลกนี้เกิดมาก็พร้อมที่จะ เดินทางไกลพร้อมที่จะแก่เจ็บตาย จะถึงเวลาละ วาระของใครของมันเท่านั้น พวกเรามาปฏิบัติธรรมก็มา ทำความเข้าใจ กับจิตวิญญาณของตนเองกับกายกับใจตนเองนี่แหละ ทำความเข้าใจให้มันรู้แจ่มแจ้งให้มันรู้ตนเองนี่แหละ รู้ขันธ์ห้าตนเองให้ดีๆไม่ต้องไปรู้คนอื่น ดูคนอื่นสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ ดูตนเองสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เบิ่งเจ้าของ มัน คิดหายคิดสั่งผู้ใด มันหักผู้ใดมันสั่งผู้ใดมัน รู้สึกยังไง พระพุทธเจ้าพระอรหันต์ท่านมีกิจยังไง ให้เราคิดถึงพระพุทธเจ้าว่าเพิ่นมีกิจยังไง เพิ่นเป็นอยู่อย่างไรพระอรหันต์ท่านมีกิจอย่างไร นะท่านมี สติยังไงสมาธิยังไงปัญญายังไงเราก็จะได้เรียนรู้แล้วก็ได้เดินตามแล้วก็ทำตามท่านนะ แม้ยังไม่ถึงแต่เราก็จะเรียน รู้แล้วก็ทำตาม นะ พระพุทธเจ้าท่านเป็นผู้ที่มีเมตตาพระกรุณา หาประมาณไม่ได้อย่างเงี้ยจิตของพระองค์ ไม่มีเวรมีภัยกับใคร ใครด่ามาท่านก็ไม่ด่าตอบ ท่านให้อภัยอโหสิกรรมอย่างเงี้ย เขาเห็นได้คือเพิ่นบ่ เขาด่ามึงเด้เขาว่าพืชมึงเด้อีนี่ ปะทอ กูคือบ่ได้ว่ามัน มันก็มาว่ากู เนาะ ขนาดเว้าบ่ได้ยินเด้นี่ ผู้ผู้อื่นมาซอยฟังซื่อ พระพุทธเจ้าเขาด่าต่อหน้านี่เจ็ดวันเต็มๆไม่ออก เพิ่นละเซยเลย เพิ่นละบ่บ่มีร้อนบ่มีทุกข์ เพราะจิตท่าน มีความมั่นคงแล้ว เข้าใจเรื่องกฎแห่งกรรม ใจมันเหนือละเหนือ เหนืออารมณ์ละ ยินดียินร้ายในทุกสิ่งทุกอย่าง พระอานนท์เป็นพระโสดาบันยังยังรู้สึกโกรธอยู่เลย บอกพระพุทธเจ้าว่าจะพาไปเมืองอื่นไปที่อื่น มาให้เขาด่าทำไม บอกว่าจะไปไหนละอานนท์ ไปที่เมืองอื่น เมืองที่เขาไม่ด่า ถ้าเขาด่าอีกเราจะว่ายังไง ก็ด่าก็หนีไปอีก หนีไปอีก คงจะไม่จบไม่สิ้นนะ เรื่องมันเกิดอยู่ตรงไหนก็ให้มันจบอยู่ตรงนั้นท่านบอก ให้เราอดทนให้พวกให้เราอดทนเหมือนลูกเหมือนช้างเข้าสู่สงคราม โดนลูกธนูมาทั้งสี่ทิศให้อดทนไม่เกินเจ็ดวัน เรื่องทั้งหลายมันก็จะสงบ ขอให้เราอดทนได้ ก็จริงๆเนี่ยไม่เกินเจ็ดวัน พวกนั้นก็หยุดด่า ด่าแล้วมันก็ไม่ได้รับประโยชน์มันก็ พระองค์ไม่โกรธนะ ตนเองเนี่ยจะเป็นทุกข์ บางครั้งท่านก็พูดถามถามกับอโกสพามเนี่ยด่าพระพุทธเจ้า เป็นคนรับจ้างด่า บริษัทรับจ้างด่า อันด่าผู้ใดบ่เครียดบ่เอาเงิน สมมุติมีอยู่บ่บริษัทรับจ้างด่า บ่มี แกจะ รับจ้างด่าเนี่ยถ้าด่าใครไม่โกรธไม่เอาเงิน แกมาด่าพระพุทธเจ้า ด่าเสียหายหายหมดพระพุทธเจ้าไม่ได้มีความรู้สึกโกรธแม้แต่นิดเดียว ถามตอบว่าดูกฎพราหมณ์ ในบ้านท่านมีแขกมาหาไหม บอกว่ามีมีแขกถ้าแขกมาบ้านเธอจะทำยังไง ก็ผมก็เอาหาน้ำหาข้าวปลาอาหารต้อนรับเขา ถ้าสมมติว่าแขกเขามาแล้วเขาไม่รับประทานข้าวปลาอาหารน้ำแล้ว สิ่งเหล่านั้นจะเป็นของใครก็เป็นของผมเหมือนเดิมก็เป็นของผมเอามา ฉันใดก็ฉันนั้น ที่เธอด่าเราเราก็ไม่รับ ก็ตกเป็นของเธอ พอว่าอย่างนั้นสวดเลยโอ้ยตอบ ตีกลับ เกิดสติปัญญาขอเข้าถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ตลอดชีวิตขอจำข้าพเจ้าว่าเป็นอุบาสกตลอดชีวิต แค่คำบอกแค่คำนี้ บางทีพระพุทธองค์นี่ท่านมีปัญญาบางทีท่านจะถามคืน พูดให้ให้ให้คิดนะนะ อันนั้นเราพยายามที่จะ เข้าใจ ถ้าเราตั้งสติดีๆสมมติว่าใครมาด่าเราใครมา มาว่าเราให้ตั้งสติดีๆอ่ะเออ ด่าปากกับหูมันอยู่ใกล้ๆกันนั่นดอก เข้าย่างนี้มันก็แล้ว นะ พวกเราต้องตั้งสติต้องคิดให้เหมือนพระพุทธเจ้าว่า พระองค์ไม่เคยโกรธเลย เขาด่าท่านเสียหายหาย ท่านไม่เคยโกรธท่านมีแต่สติแผ่มีแต่เมตตา ให้อภัยอโหสิกรรม เพราะผู้เป็น สัตบุรุษเป็นบัณฑิตเป็นนักปราชญ์เนี่ยจะเป็นผู้มีจิตที่มีแต่เมตตา มีแต่ให้อภัยอโหสิกรรมไม่ถือโทษโกรธเคือง แม้เขาจะฆ่าแม้เขาจะลอบทำร้ายก็ยังเมตตายังให้อภัยได้ มาพระเทวทัตนี่ ลอบปลงพระชนพระองค์ไม่รู้กี่ครั้งโยมพ่อโยมแม่ พระองค์ไม่เคยโกรธเลย มีแต่สงสาร นะโยมพ่อโยมแม่ นะมันเป็นเรื่องอะไรที่ น่าคิดนะว่ากิจของผู้เป็นสัตบุรุษเป็น บัณฑิตนักปราชญ์เนี่ย จะเป็นผู้ที่มีจิตใจที่เป็นผู้ไม่มักโกรธ ถ้าคนในมักโกรธแสดงว่าเป็นคนนั้นเป็นผู้มี มีบุญน้อย คนในไม่ชอบโกรธเป็นคนมีบุญมาก เราถือบ่ซ่าบ่ยัง แต่คนที่ เก็บเอามาคิดเรื่องเล็กๆก็เป็นเรื่องใหญ่ๆอย่างเงี้ย ทั้งๆที่ปล่อยวางแล้วมันก็จบ คิดอำลำอำลำอยู่ปัดโธ่ กูก็บ่ได้ว่ามึงว่า เขาเว้ายุ่ง เขาเว้า เศร้าไปตะโดนจะของยังคิดอยู่ในบ้านอยู่ในเฮียนอยู่ในห้อง นะมันเป็นอย่างนั้นได้พวกเรา ถ้าจิตของเราไม่มีสติปัญญาเนี่ยจะปล่อยจะวางจะสละอะไรไม่ได้ง่ายๆอันนั้น ให้พวกเราได้คิดถึงพระพุทธเจ้า พระองค์มี จิตใจ สูงส่งขนาดไหนพวกเรา คิดถึงพระองค์แล้วก็ค่อยๆทำตามแล้ว ผู้ใดด่าเน่ผู้ใดว่าเน่ผู้ใดเว้าพื้นเน่ ผู้ใดเว้าว่าเฮาเน่ให้เฮาโอ้ยคิดถึงพระพุทธเจ้าจะเป็นเฮาเนี่ยมันบ่ถึง ขี้ปะติ๋วเพิ่นดอก เรื่องของเพิ่นนี่เรื่องใหญ่ขนาดเพิ่นก็เฮ็ดเป็นเรื่องน้อย เฮาเนี่ยเรื่องน้อยๆเฮ็ดเป็นเรื่องใหญ่จังซี่ เรื่องเล็กๆทำไปเรื่องใหญ่ แต่พระองค์ในเรื่องใหญ่ๆทำให้เป็นเรื่องเล็กๆท่านไม่ได้ไปสนใจไม่ได้ไปอะไรเลย ปล่อยให้กฎแห่งกรรมเขาจัดการ โยมพ่อโยมแม่ถ้าพวกเราเข้าใจโอ้สบาย เราทำหน้าที่ของเราให้ดีกฎแห่งกรรมเขาทำงานอยู่ทุกวัน ไม่หยุดวันเสาร์วันอาทิตย์นี้ ทุกเวลาเลยเขาให้ผลเราตลอด เราจะรู้ไม่รู้ก็ตาม เขาทำงานไม่มีวันหยุด ไม่มีวันเสาร์วันอาทิตย์ไม่มีกลางวันกลางคืนเวลาจะให้ผลเขาให้ผลทั้งกลางวันกลางคืน เช้าเที่ยงเย็นเวลาจะให้ผล ไม่ว่าบุญว่าบาป บ่ต้องรอว่าสองโมงสักก่อนค่อยเปิดงาน คือข้าราชการ สิเขาไปหน่วยงานราชการต้องรอเวลาได้สองโมงสามโมง เสาร์อาทิตย์ก็ไม่ได้ไปไปไม่ได้หยุดราชการ กฎแห่งกรรมไม่มีวันหยุด รอเราอยู่ตลอดให้ผลเราอยู่ตลอด โยมพ่อโยมแม่ นะพวกเราต้องเข้าใจนี่เรามาทำ กรรมที่เป็นกรรมขาวๆกรรมดีๆทำกรรมให้มัน บริสุทธิ์ ความดีบุญ ทานศีลภาวนาที่เราทำเรียกว่าเป็นอริยทรัพย์เป็นสมบัติภายในของเรา เหมือนมาสร้างวิมานเนี่ยมานั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่กองฟางมานุ่งชุดขาวเนี่ยกำลังมาสร้างปราสาทวิมานให้ตนเอง นะไปสิได้หลังไงเข้ากัน ใช่ไหม พิสูจน์กันเนาะ ผู้ใดใจดีก็จะได้หลังไงวิมาน ผู้ใดใจให้ก็จะได้หลังหน่อย อันนั้นพวกเราจะต้องมาฝึก ให้มันเป็น เทวดาตั้งแต่ยังไม่ตายเนี่ย มีหิริโอตตัปปะในใจให้เป็นพรหมตั้งแต่ยังไม่ตาย ให้เป็นอริยะเจ้ายังอยากไม่ตาย ใจเนี่ยมันเป็น มีธรรมในใจมีศีลในใจมีทานมีภาวนา ใจมันเย็นสบายคิดดีพูดดีทำดีวันไหนนี่สบายวันนั้นแหละ มีความสุขด้วย แต่คิดไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีวันนั้นวันไม่ไม่มีความสุข คงจะได้ ไหว้พระสวดมนต์นะใช่ไหมอาจารย์บอก